เป็นทางด้าน Mascot ได้เขียนเริ่มเล่นก่อนนะครับครึ่งหลัง มาที่เจ้าอาร์มเจ้านัท นัทมาที่บอยบอยมาที่โน้ตครับ โน้ตมาที่บอย บอยมาที่อาร์ม โยนมาที่นาบาครับ เซนครับเซน อยู่ที่เซน เซนจากเข้ากลางมาแปะเซน เบอร์6ครับยิงไกลเลยครับโอ้โห
หมายเลข 6นี่ทางด้านบิวครับผู้ทำประตู
ทันแหละ เบอร์ที่23สกัดได้ครับพี่ตี
13นี่เป็นอาร์ครับ12เป็นทางด้านของนิกไปยิงไม่ผ่านทางด้านอาร์ม เอาบอลออกไปเลยครับขอลูกบอลครับขอลูกบอล มีไหมเนี่ยมีไหมฮัลโหล
ทางทีมงานของลูกบอลหน่อยฮะ
ขอลูกบอลครับ
บอลอีกลูกหนึ่งอยู่ไหนฮะ
บอลอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนไม่ใช่ครับแหม ไปเลย ตรงนี้ครับเสร็จ
โอ้โห พี่บอยฮะกัปตันทีม เกิดที่ เอ็มไหลมาที่นัทแตะแตะโอ้ยไม่ไหวแล้วครับดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนเพื่อนเจ็บครับ
โอ้โห
ดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อน ดูเพื่อนก่อนเลยครับ ไม่เป็นไรครับกรรมการทดเจ็บให้ครับไม่ต้องห่วงครับ เขายังมีอาการบาดเจ็บแต่เขาฝืนลงมาเล่นนะฮะต้องดูกันหน่อยนะฮะไม่ไหวก็พักก่อนนะฮะ เอ็ม เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับ
เสียงจากข้างสนามบอกว่าใครเอาคนพิการลงไปเล่นครับแหม
เปลี่ยนทางด้านเจ้าเอ็มลงมานะฮะ
แต่พิการจริงๆนะช่วงนี้นะฝีเท้าตก
แปะ เจ้าบอยตัดได้ครับ เซน มาที่บาสทันไหมพี่บาสมาแล้วพี่บาสโอ้โห ช้าไปหน่อยครับ ประตูโยนขึ้นมาสวยแล้วลูกนี้ทางด้านพี่บอยตัดได้ มาที่อาร์มบอลมาที่อาร์ม อาร์มมาที่เอ็มเอ็มมาที่อาร์ม มาที่เอ็มอีกทีกดลูกนี้โอ้โห ประตูเซฟลูกนี้ทำกันดีมากครับ
ได้ดีครับได้ดีอ่ะเซฟได้สวยเลย
โอ้โหเซฟที่สวยมากเลยครับลูกนี้
ลูกนี้
ทางด้าน
เกี่ยวเป็น เซฟเลยดีกว่าชุบเข้ามาวัดคน
โอ้บอลด้านครับ
เอาเซฟ ได้บูมไปแล้วบูมไปแล้วได้ไม่ทันเตะบอยมองหาเพื่อน
หมูมาแล้วโอ้ ตัดเข้าในมา บอยที่บาสโอ้โหไม่ถึงนะ
กลุ่มนี้ตัดบอลได้ด้วยอาร์มครับจ่ายให้กับทางด้านของ
จะให้แป๊ะครับ กองหลังของ Mascot ครับ
ลูกนี้อาร์มครับส่งไปเลยออกหลังไปเลย
ทางด้าน Mascot ตั้งเตะขึ้นมาครับ ทางด้านพี่บอยฮะลงทีมฮะ เซน ยิงเลยครับโอ้โห
อีกเลยครับ
ทำฟาวล์ครับ
ยังนำอยู่ครับ4-1เลยครับทางด้านมาสคอต
เป็นทางด้านพี่เอ็มไปทำฟาวล์ครับลูกนี้
เรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับว่าจะทำได้หรือไม่สักอีกหนึ่งประตูของทางด้านต้นโพ109อยู่ที่บอลเดินแป๊ะครับ ผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในสนามนานที่สุดนะครับแป๊ะกับเซนเนี่ย เป็นการขยับจากตำแหน่งผู้เล่นสำรองของบูมผู้เล่นสำรองที่เชียร์แล้วตัวเราเล่นอยู่นะทางด้านต้นโพ แป๊ะอยู่ที่บอล
แปะมองหาเพื่อน
แป๊ะจะยิงหรือเปล่า
แปะยิงเลยฮะ
ติดกำแพง เปิดขึ้นไปทีนึงบูมโอ้โห บูมครับจ่ายเข้ากลาง
บูมเข้ากลางมา
แหมแย่งบอลได้ครับเลยนะ
เอาทางด้านเอ็มตัดได้ครับลูกนี้มาที่เอ็มอีกหนึ่งเอ็มนะ
หนึ่งเอฟครับ
จ่ายให้บ้านโอ้โหจ่าย
ผู้สาประตูไม่รู้ทันครับ
ลึกไปหน่อยนะลึกไปหน่อย
เซนจ่ายไปทางซ้าย ผ่านรายการ Sevensoc PRO LEAGUE นะครับแข่งทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงถึงคู่สุดท้าย5 โมงจบก็ประมาณ6 โมงนะครับรายการนะครับสปอนเซอร์หลักของเราต้องขอบคุณเลยนะครับเพชร3ครับที่มันเพชรผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาครับแล้วก็ ร้านอาหารครัวต้นไม้ครับ แล้วก็สนามซ็อกเกอร์โปรครับแอมชาวทิพย์ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ให้เรามาจัดรายการมันๆทุกวันอาทิตย์ครับ มาดูเกมกันต่อครับโยนไป เอาพักออกครับลูกนี้แหละต้องถึงว่าแต่งบอลนิดนึงจ่ายให้กับต้นต้นเก็บบอลไม่ได้เพื่อนบอกบอลเตะทิ้งไปเลยครับ
โอ้โหพี่บอยเคลียร์ขาดนะครับบอย เป็นทางด้านต้นโพได้ทุ่มฮะ ทุ่มมาที่เซนมองเพื่อน27
โอ้โหเป็นต้นครับ
มาที่โน้ตมองหาเพื่อน โน้ตมาที่เอ็ม ล็อกหนึ่งที พีเอ็มจ่ายเอ็ม
จ่ายขวา
ไปแล้ว
เอ็มของเอ็มเลยนะเนี่ย
ไม่ยิงเลย
โอ้ โห ทัชบอลครับทัชบอล
โอ้โหลูกนี้
ผู้รักษาประตูเบียร์ครับออกมาปิดประตู
มองแล้วจ่ายใครไม่ได้ก็เลยยิงไปเลย
ครับ พี่บอลครับ
บาส
เอาลูกนี้ลูกรับหลุดจริงแล้วโอ้โหแก้ตัวได้ทันครับแม่
โอ้ ย
เปลี่ยนยาวไปเลยเบียร์แหมถึงกับไม่นัดเลยบางนัดเอาบอลลง บางนัด
บางนัด
ไปทางซ้ายกับอาร์ม มองหาเพื่อนแหมทางด้านต้นโพก็ไม่ไล่เหมือนกันนะบอลตามนะครับแหม
ต้นโพครับ
ไล่หน่อยนะครับบอลตาม
ต้นโพเวลายังเหลือนะต้นโพ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาหน่อยครับต้นโพฮะ
แต่เมื่อคืนครับคุณแชมป์เลสเตอร์นี่คว้าแชมป์แล้วนะ
ใช่ครับ
ชูถ้วยเป็นถ้วยที่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้นะครับ
ไม่เคยได้ไม่มีทางได้ด้วยครับต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่มีทางครับ
อย่า นะครับผมออกตัวเป็นถ้วยที่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้นะครับอย่านะครับผมออกตัวแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นไม่มีทางด้วย
ไม่มีทาง
ไม่มีทางได้ครับ
เดี๋ยวฤดูกาลนี้คุณดีกับผมมากเลยนะครับเนี่ย อย่านะครับเดี๋ยวจะอดไปยูฟ่าจะไม่หลีกเพราะลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ยูโรป้านะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่ศรี
ผมไม่อยากโม้ครับอย่าครับอย่าครับไปครับดูเกมดีกว่าอย่ามาไร้สาระครับ
มาที่แปะ แปะ
เอาละครับ
เอาไม่เอาเลย
มาวัด สวนมาเอา
เอาตามนั่นนะฮะ
สกิลลั่นครับตัวไปบอลไม่ไปอาร์มป้ายมาทางเข้ากลางเอ็ม
M M M R
อาร์มเอ็มอาร์มโอ้ยเอาอาร์มเยอะเลยติดอาร์มครับผมลูกนี้
M M โอ
โอ้โห้
ย
เอ็มแปรไปติดครับ
โอ้โห
ขอแป้วเองเลย
ทางด้านต้นโพเอาหน่อยนะฮะ
เอาละครับเอาลูกนี้คืนกับบางนัดเลยเอาละครับกำลังสำรองแหมบอลลงมาอีกครั้งหลังจากไปชาร์จแบตมาแล้วครับ
บางนัดโยนมาที่บาสสวยครับตรงนี้
จะดูว่าเป็นแบต iPhone หรือแบต Android ครับแหมถ้า iPhone นี่ลงมาแป๊บเดียวหมดครับ
มีการสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะทั้งสองทีมเลยฮะ
เอาละครับ แต่ว่าโทมัสนี่ลงไปแน่นอนครับอันนี้แบตอึดครับแบตฮีโร่ครับแหม ลงมาแล้วโทมัสกับเกตครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยเกินป่ะ
แล้วนะครับแล้วนะครับ
เกินนะครับ เกินนะครับอ๋ออาร์มออกครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
ดูเกมกันต่อครับยังนำอยู่ 4-1มัดแท็กนำอยู่เอาละเซต
เซตมาครับ
ลากขึ้นมา ไปไปทางขวาให้กับต้นลงมาไม่ผ่านครับ ตรงนี้ครับจะได้ทุ่มทางด้านต้นโพ109ทุ่มเข้ามา ลูกนี้เอาทุ่มฝาครับขายกครับ การทุ่มนี้
ต้นโพครับต้นโพรบกวนข้างสนามหลบหน่อยครับต้นโพครับหลบนิดนึงครับ
เกม
หลบเข้าข้างในหน่อยฮะ มาที่บอยฮะเกมเริ่มกันใหม่นะครับ
เอาละครับโทมัสครับ
ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วฮะ
บาสเก็บบอลได้โอ้ยโดนปี้เลยครับแม่สองท่านเอายังได้อยู่บาส
บาสแฮตทริกไหมบาส
ถึงหรือเปล่าบาสโอ้โหโอ้ยโอ้
เอาละฮะเจ้า
เปีย เซฟได้ดีนะแต่ว่าเอ็มครับซ้ำเข้าไป
เป็นเอ็มกับบาสคนละ2 เม็ดนะฮะลุ้นแฮตทริกกันทั้งคู่ครับ
หมายเลข 16 ครับ ใช่ครับ รางวัลนี่เป็นอะไรครับคุณแชมป์ครับ รางวัลนี่คือพัดลมหรือเปล่าครับ รางวัล แฮตทริกนี่เราสนับแค่กับถุงเท้าไปนะครับ
เอาให้เลือกเอาเลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่ตี
แต่ถ้าเป็นแฮตทริกตอนหูนะครับอย่างอื่นไปนะครับแหม
โอ้โหพี่นะครับ
บอยโรได้บอลตามผิดได้ครับเอ็ม
เอ็ม
ยิงเร็วเลยลูกนี้ออก อย่างนั้นอยู่5-1อาครับ ขึ้นมาครับทางด้านต้นโพเปิดมาไม่ผ่านบอย เก็บได้เอ็มโทมัสกับเอ็มล็อก เอาไม่ผ่านเซฟแย่ได้สวยเลยทีเดียวสวนกลับทันทีวันทูเซฟได้อยู่
เซนเซน เซน บอกเพื่อนครับ
เอาลูกนี้ครับแต่
โอ้ยพี่เอ็มทำสวยครับ
บอยให้มาครับพี่เอ็มครับแต่ปี้สวยเลยครับ
พี่เอ็มมองเพื่อนโยนให้นาบะ สวยครับลูกนี้มาครับ พี่เองเลยฮะโอ้โห ประตูเซฟอีกแล้วครับทางด้าน
ต้นโพครับ
โอ้โหฮะ
เบียร์นี่รับศึกหนักเลยนะครับ ถ้าไม่มีผู้รักษาประตูนี่โดนเยอะวันนี้นะฮะแหมกันรับไปได้หลายลูกแล้วโยนเข้ามา
ปาเอ็ม
เรียบ แปรสวยครับแต่มันไม่ออกมันไม่เข้าแล้วมันออก โยนยาวๆไม่มีใครเข้าใจเลยครับ
ทางด้านต้นโพครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกแล้วฮะ
โอ้โห เหนื่อยครับวันนี้แหมเจอกับของแข็งอย่าง Mascot ครับ
จะส่งเบอร์8ลงไปครับพี่ตี
หมายเลข8ครับเป็นทางด้านของ ไปที่นู่นครับคุณอย่ามองหน้าผมไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับแต่จะได้จำได้หมดนะฮะให้เวลาผมนิด
เอ็ม
ให้เวลาผมนิดนึงนะผมทันเลยฮะทีนี้
โทมัสครับลูกนี้โทมัสให้เอ็มเอ็มโทมัสโทมัสโทมัสให้เอ็มเรียบร้อย เป็นทางด้านเอ็มแฮตทริกคนแรกเลยครับ
แฮตทริก หมายเลข12แฮตทริกไปแล้วเอ็ม
จบเกมมารับสนับแข้งแบบนี้เลยฮะ
6-1ครับ ต้นโพครับต้องยิงคืนครับยิงคืนก่อน
มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยครับเปลี่ยนนาบาสออกครับ
โอ้ยไม่ได้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับตอนนี้ระบาไปแล้ว ต้องเอาใหม่ครับต้นโพครับยิงประตูที่2ก่อนครับ พอยิงประตูที่6ไม่ได้เลยครับแต่ต้องถอด2 3 4 5ครับแหมเหนื่อยเลยครับ
ปิดเตอร์บอยมาที่ป๊อกป๊อกป๊อกให้เอ็ม เอ็ม เอ็มจะคืนให้ป๊อกทันแรกครับทันไหมครับทันนะป๊อกทันนะ ป๊อก
เอา
โอ้โหตัดเข้ามาโทมัสยังได้อยู่โทมัสเลยนะลูกนี้
โทมัส เบิร์ออกไปเบิ้ลเลย สำหรับคู่ต่อไปนะเป็นหลอกหลอนพบกับลีฟสปอร์ตนะครับหลอกหลอนเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยโดนสิงห์ของหลอกเฉือนมาได้ครับ3-2ส่วนลีฟสปอร์ตก็แพ้ DPP มา 3-1
มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะเจ้าเอ็มทำแท็กทีออกนะฮะ
ลงไป
เป็นทางด้านแฟมลงไปครับ
แล้วตัวประชันแบบ ทั้งสองทีมที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเต็มนะครับโควต้า หมายความว่า7 คนในสนามแล้วต้องยิงกันจบครับ เอาละครับไปครับลี่แหมโดนเปียครับปี้อย่างนี้ลี่ครับได้ฟาวครับลี่
เข้าฟาวครับ
ทำได้สวยแล้วก็เส้นเร็วเลยได้ทาง
อ้าวจ่ายไม่ดีนะลูกป๊อกตัดได้มาที่เจดจ่ายให้ป๊อกกิน
โอ้โห เบียร์นี่ลงหลุมทุกคานเลยครับถึงก็โมโหเพื่อนครับ
มีการเปลี่ยนตัว
แหม
เปลี่ยนไม่ได้แล้วครับต้นโพครับ5คนครบแล้วครับ
แหมน่าเสียดายครับ เหนื่อยเลยครับวันนี้ต้นโพครับไม่เป็นไรครับแมตช์หน้ามีแก้ตัวครับวันนี้3-5 ลูกแต่ก็ต้องดูว่าเผื่อจะทำได้ก็ได้ดูกันก่อนนะ เอาละมาช็อตได้คืนนะ
ป๊อก
ป๊อกไปมาทางขวาโทมัสเอา
มาที่โทมัส ใช้มือนะ
แทนบอล
โทมัสใช้มือเลยฮะ
ลูกนี้ครับปีนไปที่มือเลยฮะ
เอาบอลใส่กระเป๋าไปเลยฮะ
แต่ ลูกนี้แกผิวไหวครับแต่บิดด้วยเท้าซ้ายบิดด้วยเท้าขวามือไปช้าๆครับจะแตะที่บอลครับ เอาละครับตรงนี้มันรู้ดีกว่าว่ายิงลูกที่สองได้หรือไม่โอ้โห
ต้นโพครับต้นโพครับ
นี่เปิดขึ้นมาเตะขึ้นไปบอล
เซน ป๊อก เบาไว้อะไรครับเอาบอลนั้นนะครับบอลนั้น
เอ้า บอลนั้นครับลูกนี้ครับแกบอกลูกง่ายเกินไปครับ
โอ้บอลนั้น
ทำให้ลูกมันบาดเสียวเล่นๆครับ
อย่าชอบอ้างนะครับเวลาพลาดเข้ามานะฮะ
แกยิ้มแก้เขินเลยครับแต่ถ้าเป็นลูกชี้เต็มชี้ลายครับโอ้โห
ไม่ต้องชี้นะ ถ้าเกิดกลางคืนแกจะบอกว่าไฟส่องตาครับ
เอาละครับ แต่คุณแชมป์นี่เขารู้จักกันดีนะครับกับบังดัสครับเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนเด็กบางกอกใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเอาทั่วนะ
เอาตัวนะครับที่ไหนครับเจ้าพระยาหรือเปล่าครับ เอาแล้วเป็นเกมลูกนี้
โอ้ยมีโอกาสแล้วครับต้นโพมีโอกาส
หมายเลข 11แจ็คเมื่อกี้ทำได้ดีเลยล็อกไปเท้าขวายิงไปเท้าซ้ายพอไม่ค่อยปีนหลังเท้าออกไปครับแหม
เกมเหลือ5 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ต้นโพสู้หน่อยครับต้นโพฮะ
ปัด ตัวไหน
เจ็ด
เจดดาก้อนครับ
ได้ครับ
อ้าว แทงได้ด้วยโอ้โห
โอ้โหแข็งแล้วลูกนี้แข็งแล้วเจ็ด
แกกินซาลาเปาทุกวันครับแกเจ้าของแบรนด์เจดดาก้อนครับ ไม่ธรรมดาจริง
อ้าวพี่เซนโต้กลับเร็วมาแล้วหลุดแล้ว
เอา
โอ้ย
แจ็ควันนี้ทำได้ดีครับแต่ลูกนี้แกลืมบอลครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ ได้เลย
จิก ครับตรงนี้ยิงไกลนะครับต้องยิงไกลนะครับ
เอาลูกนี้เร็วพี่นัทโทมัสเข้าเร็ว
โทมัส จ่ายเข้ากลาง
เซต สังเกตได้ว่าเซนจะมาบิวเป็นเซนเตอร์เลยครับปกติเป็นแป๊ะแป๊ะเนี่ยไปนั่งพักแล้วครับไม่ไหวครับเจอเกมลุกดูดันอย่างนี้ต้องพักนะครับโยนยาวให้เจดยิ้มเลยครับแม่
ยิ้มหวานมาเลยฮะ
ยิ้มหวานเลยครับโอ้ลูกนี้
จ่ายเข้ามาฮะเอาแล้วประตู
เนี่ยผมรู้ว่ายิ้มแบบนางสาวไทย
ไม่เข้าใจกันนะครับตรงนี้ป๊อกยิงโอ้โหติดพวกเดียวกันนะ
เฮ้ย โอ้ ได้เอา
แบง โอ้โห
แม่
ยังหนุกยังหนักอยู่เดิมอย่างเดิมแล้วพี่ตี
เราต้องพาไปเรือหางยาวเลยทีเดียวครับแบบแจวซ้ายแจวขวาแจวหน้าแจวหลังครับ เกมมันตั้ง ต้นโพ
พี่เซน
เตะ จ่ายไปทางขวา จ่ายเข้ามาให้กับบอลบอลนาบาสบอลนาบาสจ่ายเข้ากลางให้กับแจ็คแจ็คเก็บบอลไม่ผ่านแต่สวนกลับแต่ไม่ได้ครับ
อันนี้โทมัสมองเพื่อนจ่ายติดนะครับ
นี่แกขยันจริงๆครับวิ่งขึ้นวิ่งลงครับแหมไม่รู้แกไปโดบยาอะไรมาครับอึดจริงๆ
ทางด้าน พี่บอยทุ่มมา
ฟังครับเดี๋ยวพิธีกรหน้าแตกครับแว่นหักเลยครับเนี่ย
ตกพื้น พี่เอ็ม โอ้
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
พี่บอยครับ
ผมเมื่อกี้ใจอยู่ตะตุ่มเลยครับ
มาแล้วเบอร์ 7โอ้โหพี่บอยแข็งมากครับตรงนี้
นี่รอครับ หมายเลข 7เป็นเจ้าลี่จอมขยัน นี่ เอาขยันครับนี่พุ่งฟาวเลย
พุ่งฟาวเลยฮะขยันไปหน่อยฮะ
พุ่งฟาว เจ้าตัวยิ้มแก้เขินเลย
เท้าต้องติดพื้นนะครับ
ครับแต่อย่ากระโดดทุ่มครับทำไม่ดีครับเป็นฟาว
มาที่พี่เอ็ม
เอ็ม แทงลุกช่องไม่ผ่าน
ใช้แคปไม่ได้ฮะ
เต็นครับอายุ12จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เสร็จนะ
อ้าวทะลุกลางครับไปถึงบางนัดเลย
พี่บอยยังปล่อยเผลอนะครับพี่นัทไม่รู้ตัวนะครับบอกก่อนนะ
คู่ต่อไป ที่แต่งหน้าทาปากใส่สูทผูกไทนะครับ
พี่เอ็มมาแล้วหลุดมาแล้วโอ้โห
อย่าลืมนะครับหลอกหลอนนะครับกับลีสปอร์ตครับ
เจดบางบอลอยู่ยังได้อยู่ฮะ
เจ็ด แหม ลูกนี้ ครับ
ขอโทษเพื่อนครับโอเคครับเอา
เอาลูกโอ้ แหม
เพื่อนมาดูเพื่อนครับ
เป็นท่าที่ดีครับต้องบอกเลยว่านี่สุภาพบุรุษลูกหนังเลยนะครับเบอร์18เนี่ยเจดครับเป็นคนที่เล่นบอลสุภาพครับ เล่นบอลดีด้วยครับ
มาเจ้าอี้นะ พุ่งเข้าไป มาที่เซฟ ยกขาอีกแล้วครับ
ขาครับยกขา
เซฟครับ ยกขาอีกแล้วฮะ
มือเลยมือไม่สุดด้วยครับมือไม่สุด
โอ้โหมาอยู่ใกล้ผมด้วยนี่ครับดูโทมัสทุ่มฮะนี่แหละฮะ
นี่ครับทุ่มอย่าง
โอ้โห
เขาเรียกว่าทุ่มอย่างมีอาวุโสครับ ทุ่มไม่พลาดครับแกพลาดไปเยอะนะครับ โยนไปเลย แม่บอยครับ
ติดบอยนะ
โชว์มา โอ้ วันนี้มาร์คคอร์ดครับโชเฟอร์หนึ่งครับงานหนักต้นโพครับ
เห็นครับ
จะต้องกลับไปฟอร์มทีมกันใหม่เลยครับแหมเหนื่อยครับ
เซนครับ
มีการแข่งขันที่แก้ตัวอีก13นัดไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับต้นโพนัดหน้าจะชนะก็ได้ครับวันนี้โดนไปเยอะครับ
เซน
เหนื่อยครับวันนี้
ตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเศษๆ
ครับ
ก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ
เอาละครับ
ต้นโพเอาหน่อยนะยังได้อยู่ ทดเวลา45 นาทีฮะ
โยนยาว Mascot เตะอัดไปเลยนี่
เล่นนะฮะ
แทงมา
สวยครับลูกนี้ก็แปด
หมายเลข8นี่เป็นทางด้านของบิ๊กครับแต่ลงไปแล้วผมอ่านชื่ออยู่นานนะได้ลงแล้วเนี่ยเบอร์8เนี่ย
แปด
โอ้
สวยเลยโทมัสสวยมากครับ
โหอับปากเอาบอลลงดีด้วยครับ
หลอกที
บิ๊กนี่เป็นปี้อยู่นะครับเอ้าแย่งได้
มีการสับขาหลอกครับโอ้โห
โทมัสยังได้อยู่
เพื่อนเลยฮะ แต่ยังได้อยู่ครับ
ลูกนี้ เอมันเดินอยู่ครับกรรมการปล่อยให้เล่นครับ
บอยไปเดิน โอ้โหจะจ่ายให้บอลแต่ติดแล้วแฟมครับแฟมครับ บอลกับแฟม
เอา
อ้าวได้อยู่ครับบล็อก
มาคอด
บล็อก
ถึงอยู่
บล็อกบล็อกเข้าไป
โอ้
บล็อกคืนหลังนะไอ้บอย
ย
บอยมาที่เอ็ม เอ็มมาที่โทมัสโอ้โหเคาะบอลกันดีจริงๆครับมัดก่อนเอ็มมาที่เจเจเปิ้ลคืนเพื่อนไม่เข้าใจครับ
ต้องบอกเลยว่าต้นโพวันนี้วิ่งมาด้วยใจสู้ด้วยใจจริงครับ กำลังเนี่ยน่าจะหมดแล้วแต่ดูกำลังใจครับวิ่งกันได้ดีแล้วครับแต่ว่า
บล็อกอีกตรงนี้โอ้โห
เจอทีมเก่าอย่างแพ็คพอร์ตครับแหมจังหวะได้จังหวะทำเขาทำได้ครับ สกอร์เลยขาดครับแหม
เอาแล้วครับเหลือ ช่วงทดเจ็บแล้วครับกี่นาทีครับ
เวลาบาดเจ็บครับ
1 นาทีครับ
นาทีสุดท้ายครับ ของการแข่งขันนัดนี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับเรามาดูกันนาทีสุดท้ายครับ
คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยฮะคู่ต่อไป
หลอกหลอนครับพี่สปอยครับ
เอาละ
แต่งหน้าทาปากเลยครับ
ไม่ช้าครับ โทมัสจ่ายที่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดกระชากไปแล้วสองเลยฮะ จ่ายเข้าในมาเรียบร้อยแล้วแป๊บโอ้ย ยิงเหมือนพี่ตีเลยฮะ
พี่ตีไม่เคยยิงครับผมเป็นโกครับอย่าแซวครับอย่าครับ
โอ้โหลูกนี้ เอาอีกแล้วพี่เอ็มเอ็มไม่เจ็ดเจ็ด เจ็ดช้าไปจังหวะนึงนะ นะต้นโพนะดู เอาเลยป๊อกป๊อกป๊อกปาดเข้ามาติดผู้รักษาประตูโอ้โหเจ็ดลื่นนะ ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ นะต้นโพบุกกันต่อฮะ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะ1 นาทีโอ้โหจะไขว้ฮะ
วันนี้ครับต้นโพเล่นด้วยใจแล้ว บางคนได้เดินครับ เหนื่อยครับ
เก่งจริงเลยฮะ จะเป็น action สุดท้ายหรือเปล่าครับ
เอาละครับ เทียมก็หมดเวลา ครับเป็นด้านล้างครับ ที่ประตู6-1ครับ เดี๋ยวคนที่ทำแฮตทริกมารับรางวัลนะคร
ด้านบน เชิญกลางสนามนะครับทั้งสองผู้เล่นทั้งสองทีมครับเชิญกลางสนามครับ ส่วนด้าน เจ้าเอ็มที่ทำแฮตทริกเบอร์12มารับสลับแข้งนะครับ เชิญกลางสนามครับเชิญกลางสนาม เจ้านัทนะยิงมาวันนี้